ได้สวิตช์แล้วครับ
กลับมาแล้วเยี่ยครับ ผมกลับมาแล้วขอโทษนะที่หลุด แต่ตอนนี้คือได้
ผมได้สวิตช์แล้วครับ
เย่หนีใส่ของผสมกันดู
ตึ๊ดโอเค อุ้ย ธนูมาจากไหนครับ
ไม่รู้ ไปกันเลยตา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  ห้องใหญ่โตมโหฬารมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
Search ladder
เดี๋ยวผม ขอ
search switch in area and home
อ่านก่อนครับ หาของที่
หาบันได
ป้ายเขียนไว้เพื่อเปิดประตู
แฮร์รี่พอตเตอร์
หาของที่ป้ายเขียนไว้อะครับ
คิงคอง โดมพกอต
In area and home ข้างในบ้านหรือไม่ก็ area นี้
ซอมบี้ ชา ฮิตเลอร์ เฟอร์นาโต ตอเล
โอ้ no
คาชิชินาวะ
ท่านโนอิชิ
ตอน ตอนนี้มีโดมปกรณ์ลำด้วย น่าสงสารพี่แกนะ นั่นยังไง
เอ อคุณหาตามที่มันสั่งก่อนดิครับ
ไม่ต้องห่วง
Search ladder 8 Search switch 1 in area a home
กำลังหาอยู่ครับ ตอนนี้ขึ้นมาไม่มีอะไร นี่อะไรวะเนี่ย use ladder ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เยี่ยม เข้าไปในบ้าน what
เยี่ยม
อุ้ยมีเนื้อได้เนื้อ pork chop yeah
ผมได้เกาะ diamond โหอาวุธเต็มเลยครับ
ได้สวิชกับริเวอร์แล้ว
ได้กี่อันครับ
อันละอย่างอันของอันละอย่างครับ dirt เต็มเลย เอา dirt ไว้ก่อนไม่รู้ว่าเอาแต่ผมเอา dirt ไว้ก่อนนะ
นาย
เอา glass block โอเค
นายอยู่บ้านนู้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาบ้านนี้นะครับ นายมาแล้ว
redstone
อย่าเพิ่งมานะ
ทำไมอะ
แป๊บหนึ่งครับกำลังเก็บของไปให้ครับ
อุ้ย ได้ชุดเกราะเต็มเลย เยี่ยม
เราเปิดเจออะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้
diamond เต็มโกครับ
นะ
ไม่รู้มันจะกี่อันลองกำลังรวบรวม diamond ครับ
ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนชุดเกราะเป็น diamond ให้หมดอยู่ครับ
54อันครับ รวบรวมแล้วครับ
ตอนนี้เจอชุดเกราะตอนนี้ผมเจอชุดเกราะทุกประเภทกระดาษทุกประเภทเลยครับโฟกคุณอยากสนใจอะไรไหม
ส่วน ไม่เป็นไรครับ เกรงใจครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อครับ ต้องรีบหาทางครับ
แป๊บนึงโอเค พร้อม
ท่านผู้ชมจะเบื่อไหมครับเนี่ย
ควร อันนี้อะไรเนี่ย มีบันไดตรงนี้ด้วย
ไม่มีอะไรครับ ขึ้นไปดูยังครับ
ตรงนี้เราตีได้หรือเปล่าวะ โอ้ยตก
เออนายหาของทุกบ้านยังครับ
หาทุกบ้านแล้วครับ
หาตามที่มันบอกครบไหมครับ
ผม เจอแค่ไม่เจอนั่นเลยอ่ะ อุ้ยทำไมดอกไม้
ไม่เจออะไรครับ
ทำไมดอกไม้มันเยอะอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ครับผมเอามา
ไม่เจอมัน ไม่เจอบันไดอะครับ หรือว่า
มันต้องเอาบันไดด้วยเหรอครับ
มันต้องทุบบันไดไปอะ
นายไปอ่านป้ายดิครับ มันต้องเอาบันไดเหรอ
ไม่รู้ผมทุบบันไดไปแล้วอันนึง Search ladder ครับ ladder คือบันได8อันนะครับ คุณไปก็ไปหามาให้
แล้วนายทำ นายทุบบันไดตรงไหนไปเหรอครับ
ก็ตรงนั้นบ้างตรงนี้หน่อย ตรงนั้นนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยครับ
นายทุบไปหมดเลยเหรอครับ
ไม่มาก
เราว่ามันน่าจะให้ทุบมากกว่านะครับ
ผมกำลังทุบอยู่เนี่ย บ้านนี้ควรจะมีบันไดเยอะอยู่ ดูจากสภาพบ้านพี่แกแล้ว โอเค ไม่มีก็ได้ เอ้ย เจอแล้วบันได โอเค ใครเจ็บครับเมื่อกี้
ผมครับ ได้บันไดกี่อันครับ
แปะ เอ้ย 3ครับ
No.
ยังไม่พอหรือ โอเค เจอแล้วครับ อีกกี่อันวะ 1 2 กลายเป็นบันได6อันครับตอนนี้
No แล้วขึ้นไปดูแล้วเหรอครับ
ขึ้นไปดูแล้วครับ ข้างบนมีแค่เตียง พี่โดม พี่โดม no ช่างมัน
คุณสงสารพี่โดมเหรอครับ
นิดหน่อย ไงต่อครับ ต่อบันไดก่อน
น่ะ เดี๋ยวผมลองมองหาข้างบนครับ
ต่อบันไดครับ เอ้ย ขึ้น
ขึ้นได้แล้วครับ
เย่สวิช
ไม่ต้องใช้ 8อันก็ได้ครับ
สวิช เอาวางไว้ไหนวะ โอเค
เราอาจจะขี้โกงนิดหน่อยแล้วกันครับ ไม่ต้องใช้8อัน <laughs> สวิตช์ โอเคทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะครับ ระวังตายนะครับ
ทางมืดมัวมากอะ โคตรมืดเลยอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้
ผมกดชิปไป
อย่าเพิ่งไปอยู่นิ่งๆก่อน เราจะอ่านให้ เผื่อมันมีกับดักรู้สึก
กดชิปอยู่เนี่ย เฮ้ย
นี่มันอะไรประตูอยู่สูงจะขึ้น อ๋อ
to date มีประตู to date กับประตู to end mission ก็
เอาละ
to finish
ประตูอะไรเดี๋ยว
อุ้ย
ไปเส้นชัย1
เกาะเต็ม
ที่2ไปจบ mission ทางที่3ไปตาย
เอาก่อน ผมเอาเกาะ diamond มาก่อน เอาของฝากไว้ตรงนี้ก่อน
เอ้ย นายเปิดประตูให้หน่อยสิครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม จะเห็นผมตายนะครับ
ฮะ อะไรครับ
โอเค เปิดประตูให้ผมก่อนครับ
ประตูไหนวะ
ผมออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ผมจะอ่านด่านนี้ให้ฟังนะครับ
ครับ
พอผ่านด่าน5ก็มารับรางวัลที่กล่องหน้าประตูภารกิจ กันดีกว่า พอเก็บของเสร็จแล้ว คราวนี้มีให้เลือก3ทางใช่ไหมครับ
ควรจะ
ทางที่1เขียนไปเส้นชัย ทางที่2จบ mission ทางที่3ไปตาย เขาวงเล็บไว้ว่าคิดดีๆนะครับ ป้ายอาจจะหลอกก็ได้ ใครจะรู้
ก็อันนี้อะไรวะ to finish
To end
ผมว่า
ใครจะกล้าไป to death ครับ
ไปตายแล้วผมไป to death เอง เอ้ย เอาไงดีอะ พอไป to
เออ
เอางี้
ผมเสียว
พอป้าย to end mission นี่คือตายแน่ๆงั้นก็ไปกันดีกว่าเฮ้ยต้องมีไปก่อนครับ
นาย เปิดประตูนายรู้เลยอะว่าตายแน่ๆอะครับ เฮ้ยนายลองเฝ้าอยู่ตรงประตูเดี๋ยวผมลองไปดูครับ
ได้ครับ
นายตายแน่ครับ เปิดประตูไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมจะได้หาตัวช่วยได้
โอเคงั้นคุณ รอตรงนี้นะครับผมจะไป to finish to end mission โอเค
ครับ
โอเค
ย่องไปนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตกใจครับ
มันจะมีไม้เอ้ยน้ำไปจะให้ผมลงไปดีไหมอ่ะ แล้วก่อนแล้วก่อน
มาเดี๋ยวผมเป็นผู้ท้าพิสูจน์ดีกว่า
แล้วก่อนแล้วก่อนเออนั่นเอ้ยไม่เอา
เอ้ยคุณเป็นผู้ท้าพิสูจน์ดีกว่าครับ
เพราะผมเป็นคนไทยคุณเปิดประตูหน่อย ฝากลูกเมียผมด้วย
ครับ
โอเคพอละ
<laughs> ครับผมรับฝากครับ
ครับฝากลูกเมียครับ โอเค โอเค โอเคเอาหมูมาก็ได้แล้วก่อนเอา redstone ไปด้วยครับ
เออ no ผมไม่กล้าไป
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามา
ผมไม่กล้าไป
โอเค โอเคแล้วก่อนใส่ชุดเกราะ
โอเคครับ
ใส่ชุดเกราะเออชุดเกราะโอเคถือเนื้อหมูไปลุยครับ
เอาทิ้งจุดก่อนทำไมครับ
จึง ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย จึง ไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรอะไรวะเนี่ย swim to end ใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนดูซอส
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คด่านต่อไปให้ก่อน พอลอดจากก็เดินทางมาเรื่อยๆจะพบเป็นทางเดินมีกระจกอยู่สองข้างทางใช่ไหมครับ
แป๊บนึงครับ swim to end หรือ swim to die กันแน่วะเนี่ยอุ้ย
มันจะมีเจอแยกเลี้ยวขวา
die ชิบหายแล้วครับ
ก็เลี้ยว
ผ
ขึ้นแล้วเดินขึ้นบันไดจะเจอห้อง
มไปทางผิดครับ คุณรอผมด้วยฟุก
ผมไม่
ใจสู้หรือเปล่า
แล้วเขาคุณผู้ชมจะแบบ
ไว้ไม่บอกมา
เนี่ย
ขอบคุณครับที่ teleport ผมมา ก่อนที่จะตาย
เดี๋ยว คุณไปดู Today สิครับ
โอเคผมไปเองก็ได้ มันทางมันมืดมัวอย่างเงี้ยวะ
ตายครับ
มองไม่เห็นทางเลยเลยอ่ะ
ทางแห่งการมืดมัวครับ
เอ้ยแล้วก่อนคุณเปิดประตูก่อนครับมีไฟป่ะ
ไปเหรอครับ เอาไปครับ
โอเค โอ้โห
<chuckles> สว่างทันตา
เฮ้ย
โอ้โห
ประตูกับดัก no no
ขึ้นได้ไหมครับ
no no ประตูกับดัก no teleport
ตายอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
teleport teleport เร็ว TP เร็วเข้า no
ผมว่าน่าจะทางกลางอะไรครับ
ไม่น่าใช่นะครับเอางี้คุณไป
นั่นนายผมของเต็มตัวเลยอะ
คุณลอง ไม่เป็นไร
โอ้ลงไปขึ้นไม่ได้ด้วยอะ แล้วทางนั้นนายลองไปแล้วเหรอ
ทางไหนอะ
ใช่
เอาไปเดี๋ยวก่อนไปอีกรอบก็ได้ไปอีกรอบก็ได้
ไอทางเมื่อกี้ มาเปิดให้เราก่อน ขอบคุณครับคุณครับ
3 2 1 go เอ้ยเดี๋ยวก่อนฝากลูกเมียผมอีกคนหนึ่งอีก3คน
คุณไปทางไหนครับ
ทางกลางครับ ยาจะลองไปอีกรอบนึงครับจะไม่ยอมแพ้ว่ามันจะไม่ยอมแพ้ ไม่ใช้ pro yeah swim to end เนี่ยพอ swim ไปมันก็บอกว่า die แล้วมันก็หมดทางแล้วอ่ะ TP ไปดิ
คุณลองไปสองทางแล้วเหรอครับ
TP ไปดิ
คุณลองไปสองทางแล้วเหรอครับ
มี2ทางด้วยเหรอ
เอาไหนคุณบอกมีสองทางครับ
ชิบหายละอยู่บนแมปอีกแล้วโอ้
ไม่ต้องครับเดี๋ยว TP ใหม่ครับเมื่อกี้ TP แป๊กครับ
เฮ้ยทำไมมันมีป้ายขอบผมเห็นป้ายขอบคุณแล้วอะ
อ๋อรู้ละ
ชิปเป่งนะ
นายพิมพ์อันเนี้ยครับ
อะ
อ้าว
ชิบหายกันหมดแล้ว
เวรกรรมแล้วไงครับ
ตก คุณจะดันหมุนมาทางไหนเนี่ย
ขอโทษครับ
งั้นขอโกงหน่อยนะครับ จะตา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 
แล้วนี่มันต้องใช้อะไรทุบอะครับ
ตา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 
รู้สึกมันจะบอกว่าอยู่ข้างล่างเอ้ยเย่
โอเค นี่มันที่ไหนอะโอเค ไปลองไปเนี่ย to finish ดีกว่า ผมไปละ
To finish ก็ผมบอกว่าเป็นลาวาคุณไม่เชื่อ
อย่า
คุณ
เฮ้ยรอดครับ
คุณ
run to switch ตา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 
มันรอดได้ไงอะคุณ
ตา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  ตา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 
อุ้ยอุ้ย
Look to window
อุ้ยรอด รอดต้องรอดสิแอปเปิลกิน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 
คุณมีเสกแอปเปิลมาเหรออ๋อใช่คุณมีแอปเปิลอยู่นี่นะ
กิน เอ้ยทำไมผมรอดล่ะครับ
จริงนะครับ
เออ กินแอปเปิลรัวเลย
มา ผมกลับมาเพาะแอปเปิลแล้ว ถ้าไม่ใส่ชุดเกราะมันจะตายปะวะ
ไม่รู้สิครับโอ้โห
No เปิดประตูไม่ได้ประตูมิติเยี่ย จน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 เลือดเพิ่ม
นอน
เลือดเพิ่ม right now เลือดเพิ่ม
Go out to freedom go out to freedom
โอเคหมดแล้วครับ อุ้ย
ผมเจอเส้นชัยแล้วคุณวิ่งมาดูแล้ว
กำลังไปครับ
เย้เย้
End mission get out to freedom เย้
เย ไม่ใช้โปรเย
้ โอ้เย้้เย้ไม่ใช้โปรเย
ขอบคุณ
้
เย้ พวกเราผ่านแล้ว
ขอบคุณ ที่ไม่ใช้โปรเย้ เย
เย้้
แอะ
ขอจากลาคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบายครับ